แล้วสิว่ายางมาซื่อๆแล้วจับจับกล่องเขาบอก
แต่ว่าตอนนี้เราก็จะได้
เมื่อกี้ผู้ใดเอิ้น <laughs> มานะเรียกเหรอ
สวัสดีคร
เมื่อกี้เขาพูดักัน
บ
สวัสดีค่ะ
ถ้าพี่อาจูเห็นพี่อาจูจะจับกล้องขึ้นมาเลยทันที
จับจริง ๆ นะ พี่อาจูน่ะ
บ่บ่เป๊ะส่ำพี่ซันดอก
โอ้ย
พี่ซันนี่
พี่ซ่อนยืนทางแต่รถยังบ่ออกมาพุ่นเนาะตั้งแต่อัน
ยืนหาจะได้อันย่างไปบ่ฮู้เลยว่ามานะขี่รถคันนี้มายก
บ่
มานะมานะยกว่ายกสี่บอกว่ามานะมานะยกว่า
พี่ผมเห็นบักโอมมันมากับหมู่ผมนึกว่ามันหับมานะมานำถือกล่องไปสิไปทักเขา
อ้าว
อ่ะพี่น้องสำหรับเดี๋ยวสำหรับส
ผู้นี้มันโตนรถคันแดงเรามา
มานะยัง
นี้ก็พอกันคลิป
ก่อน
มานะ
หน้านะ
เพราะสั่น
ยังคือเสริมดังบ่
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้
เรียบร้อยเลย
อันมากับไผ
ขอลาพี่น้องไว้สมิสก่อนสวัสดีครับ
กำลังสิ กำลังสิทักว่าอั่นคืออั่นได้เอาหับกันมานำคือได้แปะ
ทายอีกอยู่เด่น
อืมเรียบร้อยไปแล้ว
อันนั้นอยู่ดังเขายังเสริมดังมากนะนะเดี๋ยวมันหนาแตกไปทักเขาบ่เลยคือกันให้
มื้อนี้สวดมนต์ไหว้พระ วันนี้วันพระเหรอ
วันพฤหัสไง เราก็ไหว้พระทุกวัน
อ๋อทุกวันพฤหัส
วันครูวันพฤหัสคือวันครู
ป๊าด พี่บอยบ่
ป๊าดคือจัดเก่งแท้
ไหว้พระบ่นี่ คือไหว้พระสวยแท้
เอาไปเตรียมตัวไหว้พระเฮา
ทำอะไรครับ
เตรียมตัวไหว้พระพี่น้อง
มื้อนี้นะครับเรามีไหว้พระ บอสให้ไหว้ ไหว้พระทุกวันพฤหัสนะครับ
เอ้ยลอตเตอรี่ออกอีหยัง
อะไรนะ
ถือว่านี่
โอ้ อั่น บ่ถูก
อ๋อขอบ FC
ตัวเราบ่
เออมันออก
ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณแม่ฮักน้องมานะ
เจ็ดอิหยังเกาะ ออกเจ็ดสามของพี่เจ็ดสี่
เลขล่างสิ
อะไรน้ำใจกันแล้วกัน
บ่ฮู้เพิ่นให้มาใบหนึ่ง
ต่อชีวิตอีกตั้งหลายมือเนาะ
พอบ่ซื้ออยู่แล้ว
ต้อง
รุ่นเอาเพิ่นให้
ช่วงในช่วงที่เราบ่มีรายได้เนาะเพราะมันเป็นช่วงซ้อมช่วงหยัง
น้องมานะก็ต้องขอขอบคุณนะคะบ้านพลัง
เขาบ่มีเงินเดือนเนาะ
บ้านพลังหลักนำ
โอ้ยสู่สายใยบ่นี่
นี
ว้าย
่
นี่
โอ้แม่นแม่ดาวเรืองโคได้
โอ้ย คือจุ คือจุ คือจุมาไกลแท
อันนี้วันอีห้ยังจะมาสวดพระสวดมนต์ไหว้พระบอก
อันนี้คือหยัง
ผู้นำสวดมนต์ไหว้พระบ่นี่
บอมือนี่วันพฤหัสบดีบอแมนเวนเฮาเด้ เวนเฮาวัน
ผู้ใดแต่งหน้าให้
Sunday Monday Tuesday Wednesday
ขอเพลงอันนั้นมานะ
ร้องเพลงจังไหนก่อนก่อนที่จะนั่น
ขอขอเพลงนั่นได้ครับ
อ่ะ
เพลงน่ะร้องจังไหน
เพลงเปิดโตบ่
เพลงเปิดตัวแต่จะพี่พี่เซ็นเก็บขยะ
ตั้งใจฟังเด้อ
เอ
เนี่ย
อแต่ว่าก็เบาได้
ตั้งใจฟังเด้อ
เออเออเออ
วีวิทวิลกิลกิตมัดวีวิทวิลกิลกิตมัดวีวิทเอาคือหัว
เอา
เอามันมวน
คิดได้มันจะเฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะ
เมื่อกี้เราจะสิร้องเพลงนี้อีหลีเดี๋ยว
อ่ะอ่ะเอาเอาไหมเอาไหมอ่ะตั้งใจฟังไหมเอาเอาคืออันมือนั่น
เออ ตั้งใจฟังเด้อเออ
เออ
เอา
แค่นี้แหละอุ้ย
เอาอีก
เอาอีก
ม่วนไหม
เออวี
ดิ
เออ
วิทอีกรอบนึงแน่
คอยสิออดิชั่นคอยสิคอยสิมาออดิชั่นนะคะบอกเลยคอยสิมาอยู่เป็นนางเอกวงนี้เลยสาว
โอเค อ่ะเริ่ม
เออ
หน่อย เออ
เออเออ
บอโจบอโจแล้วก็บอมาเบิ่งแน่เนอนเออ
แต่งหน้ามา
จังใด
วีวิทวิลคิลิคิดมัดวีวิทวิลคิลิคิดมัดวีวิทวิลคิลิคิดมัดให้แน่ Happy New Year เปียกหัวค่ะโคตรคน
วิทย์ปนีบกเหมิด
มันจะเป็นตาจากหัวเนาะ
คือสิมาหัวหยังเข้ามาเป็นนางเอกบ่ได้เป็นว่าตัวตลก
บ่ กันชีวิตปนี้น้ำเมดสาพอดี
คือได้จังไหนคือไปเอามาลองวะ
ฮะ
แต่คือได้จังไหน
เอาเพลงเปิด
มวนบ่
มวน
ตัวเนาะโอ้
เอาเปิดตัวนึกว่าเราสิร้องเพลงหยังแหม
แมน
อืม
เออ
วีวิทคือเนี่ยเขา
เออ
ตั้งแต่เขามาเลยถ้าทายลงติ๊กตอกคือตีดังเนาะตั้งใจฟังเด้อ
ไปมากมือนั่น ไปมากมือนั่นแม่มือจะเต้นให้ฝรั่งเบิ่งไหม
เอาอีกแล้วเหรออยู่ไส
บอก
ยังไงยังไง
มือไทย
เป็นจังไหนเป็นจังไหน
เมลอนบ่
แบบอุ้ยบอแมนไม่รอน
แบตหมดกับที่
เอ้า
เออ
ก็จะได้ครับ
ตายได้นาทีค่ะ
แอมมี่นะครับ ไปแล้วคนหนึงอ่ะชาติชาติชาติ
ตายได้นาทีค่ะโอ้ย
คอยมาจางหมอลำคือเมียฝรั่งวะ
เออเออเออ
เออ
มาดามมาดาม
เออ
หมาดำ
มาด
อุ้ยอย่าวายสันตัวเลย
คอยมาจางหมอลำใส่พระเอกหมอลำคอยเบิงแน่ โอ้ยพระเอกหมอลำก็ซื้อมาแหลมาดำแต่
ฮะ
นี่เอาขึ้นเลยบัดนี้
เป็นตาไปเล่นด้วยนี่
ไปตไปเป็นตลกได้บ่
เอนเตอร์เทนได้
ได้
ได้ได้
ได้อยูแมันบ่
ได้ได้
รุ่นนี้บ่ได้รุ่นนี้ต้องเป็นนางเอก
อ๋อตลกอีหยังคือสิงามแท้
แม่น
ต้องเป็นนางเอก
มือนี้นางเอกอยู่มือนี้นางเอก
ไอเบียร์ตัวดีดี
เอาก็ยังว่าเหลียวมาแต่ไกลพี่ซ่อนหนึ่งวันมันพี่สูเนาะ
แต่เบี้ย
ก็เอาแต่ตลก
ใจและรุ่นนี้คือ
สุอะไรแม่หมายถึงหมายสุนี่หมายถึงว่ามันสุแล้วนะแม่มันสุมันสุแล้วนะแม่
อย่าเพิ่งเคลียร์
แม่เพิ่นมาสมัคร
พูดเองเอาหัวแล้ว
โอ้พูดหนูมา
เขามาสมัครเพลง
จะมาสมัคร
สมัครเป็นนางเอกได้ไหมคะ
ว้า
กูจะไปคันนี้เหรอ
ว้าว
ไอเต้าเก
โอ้
โอ้ยหนุ่มบิ๊กไบค์
ครูจะเปิดไฟสูงได้ไหม
เหมือนอันนี้เลย เหมือนหนังจีนนะครูหลิวเต้าหัวเป็นคนขับแล้วก็ฟ้านปิงปิงเป็นนางเอกอะค่ะ
แต่ว่าไพ่ถุงไพ่ นะครับบรรยากาศช่วงเย็นยังห้องไปในของพระนะครับเตรียมตัวไว้
อุ้ยรถ
อันนั้นมาไป
ที่นี่ฝากไว้สำหรับครับพี่น้องฝากกันไว้
อุ้ยฮอด ขี่กระแลเปียกเบิดอรด
วีวิท
โอ้
อาจู
ครับ
อาจูเวลาเต้นกับ
ขอบพระคุณกำลังใจจาก
น้องบอยแบบ ถ้าเหม็นที่กะแล ถ้าเหม็นที่กะแลแบบว่าบอกด้วยนะสะกิดอย่างนี้เลย เอื่อยเอื่อยเอื่อย
เออ
เริ่มแล้วเด้อเรื่อยโซนาในเด้อสิในเด้อ
อ๋อครับผมต้องเตือน
เออ
มานี่ขอบคุณแม่หมอ
กันมันว่าเต้นคู่กันไหม
เต้นคู่กันหมุนจุดุนจุดุนอยู่
เลียนต่ำกันสะอยู่
หายยังเยอะแม่นี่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 จะถืออะไรยึกยัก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 ไปกัน
เคยกันนับว่าสนับบ่ถือจักเถื่อนับบ่ถือกับจักเถื่อเขานับแปดแล้วเขาเพึ่งแปดที่เขา
เออ อ่า
อืม
มีแม่
หาลังเทียไปแล้วเอ้า เขาคือยังเฮ็ดอยู่วะ
ใครเนี่ยแต่บ่นับหลักไก่เอาได้เด้เพราะว่านับบ่นับบ่ถึง
มื้อแรก มื้อแรกที่เขาเปลี่ยนบล็อกนั่นเขาเฮ็ดเที่ยเดียวแม่นบ่อันนี้เฮ็ดอยู่สามเที่ยจั่งได้กลับมาอยู่หม้องเก่าเออ
เป็นมวนมวนๆกันอยู่
ไอ้ไม้พักพวกข่อยเว้ยไอ้ยังเขาบอกว่ายังก่อนนะให้ความมือว่าที่ข่อยง่ายหน่อยไอ้ไม้ตีมือคล้องควังมันละ
แต่ว่าตั้งตั้งแต่พี่บอฤดูกาลที่แล้ว
นั่นเด้ลังเด้
พี่บ่คิดได้ว่าอาจูสิเป็นคนแนวนี้
เอาสิ
เอ้าคือว่าจั่งซั้น
บอ
ป้าเข้าไปเตรียมตัวไหว้พระก่อน
หูบอพอมาเต้นน้ำกันอ่ะ อาจูเขาบ้าคือพี่อยู่ พี่หลีอุ้ยไปไหว้
พาครับพาไปไหว้พระกันครับ
มาไหว้
อุ้ยแม่คุณไหนพาเจ้าแม่มันหลดผมต้องคอมันก็
สิบ่บาปบ่เฮ้อ
ตายมันได้เลยมีกูแข่งได้
แม่
นั่นเอง
แม่พระจะโดดกำแพงไหมคะถ้าเจอชุดนี้
เอาไม่บ่อย สาวเด็ดดำคือกันด้วยนะ
ว
อ๋อ
อ้ายมีคู่แข่ง
าย วาย
เข้า
ยายจะ ยังมาหนีด้วย
ลูก หนูหนูมานี่หนู
มานี่เร็ว
หนูมาหาแม่
วายเป็นเป็นยังไงเป็น
เอ๊ะ
ว
ตั้งใจฟังเด้อ
อันนี้น้องก้านหรือ
าย
ตั้งใจฟังเด้อบอกก่อนยาแม่
เปล่า
ตั้งใจฟังเด้อก่อน
เอาไม่ใช่ก้านเหรอลูก
ตั้งใจฟังเด้อก่อนอย่าเพิ่ง
เอา
อีกเทื่อนึง
เอาไม่ใช่ก้านเหรอแม่จะพาออกแขก
ว้าย
เอ้ย
เอาเอาดูเอาตั้งใจฟังเด้อ
เอาอีหลีแล้ว ฟังพี่จะร้องเพลงสู่ฟัง หนูหนูงามจังสีหนูสามารถเป็นนางเอกได้เลย
นี่
อีหลีเนาะเบิ่งหัวเบิ่งหุ่นเบิ่งสวดเบิ่งส้มสามารถเป็นนางเอกได้
แมน
เบิ่งแม่เป็นนางเอกเก่ามาก่อนฟังตั้งใจฟังแม่จะร้องเพลง
เออ
นางเอกเก่าเด้อพี่น้องเด้อเก่าเก่า
สู่ฟัง บีบิดบิลกิหัวเห็นหยังพี่พอหัวเห็นหยัง
เอาไหมเอาไหมมันมวนแหม
แม่
อานะชอบอานะชอบพี่บอย
แม่อย่าเตะสูงหลายพระเจ้าสองพระเจ้าของไซเดียสั่นเนาะ
เออ
ก็เห็นเหมือนแล้ว
ใจอยู่ใจสุดอยู่
ปะ
โอ้ยอย่า
ป้าครับ
เอาตรงๆนะออกัสอย่ามาใกล้แม่นะ ดูดูดีๆมันทำให้หน้าแม่มีปัญหาหนีหนีจะมาไกลทำงานมาทีจะมาไกลกับ
ครับผมขอ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเข้าไปไหว้พระนะครับผม
หายใจยาก
นี่นะครับ ห้องไหว้พระของเรา ไปไปนั่งน้ำกัน
แม่
ไปมานะพี่นั่งด้วย
ใจสูงกว่า